ม แม่ง มึงอีกไหมเนี่ยมึงอ่ะ
มึนมึน
มึน
มึนมึนมึนบอกเลยบอกก่อนแล้วมึน
อะไรมึน
เอ๊ะแต่ เมื่อวานของแบงก์ก็เล่นนี่ใช่ไหมไปเล่นกับพี่กับหลุยด้วยป่ะ
ใช่
ด้วยกันเลยนี่
ๆใช่ใช่เมื่อ
อ๋อก็ซ้ำหลุยกับแบงค์
วานยังเล่นด้วยกันอยู่เลย
เออ เออหลุยแบงค์แล้วใครอีกนะ
ไอ้สไปซ์ปะสไปซ์อะตาสุดท้ายอะ
ที่ว่ามิกกี้เมาส์อ่ะ มิกกี้
เออที่มิก
ใช่
เราจะจดจำ
กี้เมาส์
เออสไป
นายนะ
สบาย
สไป
อ๋อสไปเออ
มิกกี้เมาส์จนคันคอ
ไม่ มิกกี้ นะเดี๋ยวคนรำคาญนะ
<laughs>
ขนาด
ตอนแรกคนดู
คนทำ
ตอนแรกคนดูผมนั่งดูตอนแรกคนดู100 กว่าพอมิกกี้ไปกลางเกมคนดูเหลือ40
ไม่ไม่เราต้องคิดในแง่ดีเว้ย
แต่ ไอคนพูดแม่ก็ยัง คนพูดแม่ก็ยังไม่หยุดนะ
มิกกี้ไม่ชอบใจสิ่งนี้
อ๋อไม่ใช่เขาหลับเขาหลับเขาดูไม่ไหว
เราต้องคิดในแง่ดีตรง
หลับ
แล้วเขาหลับ
ที่ว่าเออ
แต่
เขาอาจจะไปนอนอะไรเงี้ย
ตีสามแล้วหลับ
โอ้ยพี่ตี
ไม่ใช่
2:30อ่ะ
เออ
เฮ้ยเราต้องคิดในแง่ดีว่าเขาอาจจะไปนอนก็ได้ไงเออ
ก็เราตายเร็วอะ
ใช่ใช่เขาไปนอน
เลยตีสอง
เขาไปนอนเขาไปนอนพี่เขาไปนอน
เออ เออเราทิมปุ๊บแล้วเราตายเลยไงเราก็เลยตีสองเลย
มีก็มีก็นั่งขำอยู่มิกกี้เมาส์คนดูเหลือ60มิกกี้เมาส์คนดูเหลือ40
จริงมันมีคนรำคาญจริงหมายถึงแบบ
วัยรุ่นเทสดีทั้งเกมอะ
เมื่อก่อนอะ ผมเล่นเกมไหมเนี่ยอะไรวะ เกมอื่นอะไม่ตอนยังไม่ stream อะเล่นกับไอ้พวกเพื่อนๆผมในปาร์ตี้เวลาทำอย่างเงี้ยแล้วแม่งเพื่อนแม่งกดปิดไป
ฮะ
เล่นเกม Rainbow Six อะมันเป็นเกมแบบเครียดๆอะ
นะฮะ
มันเป็นเกมที่แบบต้องฟังเสียงตีนอะต้องใช้สมาธิเยอะแล้วไอ้นี่แม่งมิกกี้เมาส์ปิดกำแพงอยู่งั้นไอ้
ร้อยเตะ
เรียบร้อย
มิกกี้เมาส์ปีนกำแพง
อ๋อแล้วก็จะมีวิ
เฮ้ยมิกกี้
มีตี้ครับถึงก่อน
ม
เราลงล่างอะเขาถึงก่อน
ีตี้ถึงก่อน ถึงก่อนตาย
โดดยังไง
เอาละครับ
ก่อนพี่
วะโดดเก่งจังกระโดด
น้ำลงไปสี่
ถึงก่อนเป็นวิเลย
ถึงก่อนตายก่อนพี่ ได้ของแล้วยัดเลย
ไม่มีปืนบ้านนี้ไม่มีปืน
อ่าโอ้โห
ไม่มีปืนก็ต้องเหลี่ยมแบบตานั้นสิแบงค์ เหลี่ยม
พี่อันนั้นมันอันนี้มันจ่อหน้า
ที่อยู่ข้างบนนะ
ตายแล้ว
วิจิบ้านซ้ายนะครับ
วิ่งวิ่งเข้าหาพวกก่อน
โอเคฮะไอหมู่บ้านนะ
ใช่ครับ
เก็บมาทำไมเนี่ยมดซอ
ออกจะหามิกกี้เมาส์ใช่ไหม
เออทั้งฮาทั้งน่ารักเลย
มันหาเราไง
ป้อมผมพร้อมแล้วนะพี่เอ้า ปั๊มเกาะไม่ติด
ก็ของพี่พอได้อยู่
ป้อมผมพร้อมสอยแล้วถ้าเขาไม่ยิงป้อมผมก่อนนะ
ไป
อืมเอาอีกแล้วเงียบเงียบแปลกๆแล้ว
กำลังดึบดึบ เออ
ข้างบนไม่มีเสียงเลยเลย
ทะลวงมาให้ทะลุยังไม่หยุดยั้ง
มาแล้วจ้า ปีนแม่งเลย
มาแล้วพี่โอ
ไปแล้วหนึ่งครับ นี่แต่เขากล่องทองว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
<laughs> แต่เขากองทอง
ใช่
อืม
ไอพี่โอเอฟเฮดนะ
ตะแบงอย่าแบงนี่ตะแบงบังจบบังเอาสนุกไปอีกตะแบง
เห็นคนเดียวเอง อ๋อยิงก่อนยิงก่อน เขาเห็นสองสามล่มนะทำไมมัน
ไปแคมป์กันบ้านหลังอะ เอาปะล่ะ
สโนสโนตะแบงตะแบงสโนมาตะแบงสโนมาตะแบงสโนมาสโนโอก
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เอ้ยเราไม่มีสโนว์คนเดียวรอด้วย เอ้ยมีคนไม่มีสโนว์เหมือนกัน
ผมก็ไม่มี
เฮ้ย แบงค์
คนนี้เล่นป้อมครับคนนี้เล่นป้อม
นายก็ไม่มีเหมือนกันเหรอ
ป้อมแตกไปแล้ว
ไม่ใช่แต่ตู่ยังอยู่นะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็แตกพี่โอ
ก็เลย มันไม่ยอมยิงไอ้เนี่ย
นี่ไง
โอเค
แล้วเราตามมาทำไมมันเนี่ย
ยิง ทะลุออกไปอ่ะรถอ่ะไปเกาะรถเขาแล้วแม่งทะลุ
ตรงนี้มีสโนว์นะพี่
หึตรงไหน
ตรงนี้มีสโนว์
อุ๊ยไปเลย
นี่เดี๋ยว
เนี่ยตัวเนี้ย
ทำงี้จะแบง อะไรนะ
ไอ้คุณหลุยไม่คุณหลุย คุณหลุย
ไม่ผมถึงก่อน
เฮ้ยคุณหลุยคุณหลุยคุณหลุยข้างหลังมี
โอ้เอาใครถึงก่อนใครถึงก่อนใครถึงก่อน
ข้างหลังมีตัวนึง
เอ้ย
ข้างหลังมีตัวนึง
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้แล้วหลุยเก็บไม่ได้
วิ่งอย่างเดียว
เก็บไม่ได้นี่อยู่นี่อยู่นี่หลุย อยู่ตัวพี่
อยู่ไหนวะอะ
อยู่นี่อยู่นี่หลุย
เอาเจ้า
เรียบร้อย
นี่
วิ่ง
เรียบร้อย วิ่งเลยโอ้เรียบร้อย
ตามมา
เดี๋ยวนะ
ร้อย
เอ่อ
เราต้องเร็วเราต้องเร็วเดี๋ยวนี้เราต้องเร็วโอเคเอาไปก็ได้
ทิ้ง
หลุยบอกหลุยกำหมัดแล้วนะ
เฮ้ยฮอมายัดบ่พี่หรือว่ามาเก็บแท็กวะ
มันตายสองหรือเปล่า
ไม่รู้
เพราะว่าตะกี้ผมยิงบอทไปตัวหนึ่งนะ
ตายสอง
ไอชื่อจีนอะใช่ไหม
เก็บแท็กครับ
โอ้โหแล้วลูกไม่มี
เฮ้ยโดดเอาไงดีพี่ยัดไหม
เอาสิ
โดดเอาเรามีสโนว์บอร์ดแล้วดิ
ตาย
อ๋อ
โชคดีทั้งสาม
อยู่ไหนอะพี่โอ บ้านเล็กเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ไปก่อน
นู่นน่ะไม่รู้อะไปทางนู้นน่ะ
อ๋อมาตกแค่นี้ไม่รู้
เดินต่อไปนะคนไม่มีชโน
สักพักหลุยงอนนะ
หลุยบอกหลุยกำ หมัดแล้วนะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอ้ยวิ่งหน้าตั้งเลยเมื่อกี้ หันมาเอ้าพี่โอสลับบอร์ดนี่หว่า
โอ้โหตอนแรกเราหาไม่เจอเปิดอัปเกรดโชว์
เกตด้วย
ขึ้นรถไหม
บ้าเอ้ย
ยาย
โอ
บ้าอะไรเราปล่อยเขาไปก่อน
้ว้าวว้าว
ตามตามตามอย่างเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเอาฮอ
อ๋อเราไปเอาฮอใช่ไหมพี่
ไม่ต้องตามเขาหรอกทำทรงเหมือนตามไปแล้ว
แมวหอเฉย
เอาไปเอาฮอ
เหมือนเมื่อคืนเหรออุ้ยพี่เขาตามพี่อ่ะอ๋อพี่ตามพี่พี่ตามเขาเองวะ
ไปไอ้นี่โอ้พี่ เขาตามพี่ไม่หยุดเลย เปล่าพี่ตามเขาไม่หยุด
พี่เนี่ย
จบแล้วขอดู M21 ได้ครับ
สรุปคือต้องห่วงเขามากกว่าพี่ใช่ไหม <laughs> เมื่อวาน
ไม่ต้องห่วงพี่ห่วงเขา เด็กขึ้นสลิง
ตามไม่พักเลย
อย่านะอย่านะอย่านะอย่าเพิ่งเข้ามานะหลู
ใช่ไหม อยากเปลี่ยนปืนจังเลย
เดี๋ยวครับ skill เก็บแล้ว
airdrop เขียวเหรอ เอ้ยฮอบินมาฮอบินมา
แม็กซ์ไนทอง
ฮอไป
เชียร์ฮอบินมาเรา
วอไม่ชิน
ฮอไปชาร์จ
ชาร์จเราเนี่ยอะไรยิงเราอยู่
โยลากมาพี่
ลากตีนมาให้จ้า
เอ้า
พี่วิลองโดนชน อ้าวแล้ว
อะเอ้ยทำไมนายทำอย่างเงี้ยโอ้
แล้วไปเฉยเลย
มีปืนอะไรให้เก็บบ้างนะ
อะไร
ดูสิ
เอ้า
เอ้า
เอ้าตายสิ
ตรงไหน
เอ้า
เอ้าตะแบงค์
เอ้าซีเลยเหรอ
เอาไปสิเอาอย่างเงี้ย
โอ้แล้วมัน ไอ้ตรงนู้นก็คงบอกว่าเอ้า
ไป
เอ้า
ข้างบน
อุ้ยอิ่มอิ่มทีนี้อิ่มอิ่มนี่อิ่มเลย
ข้างบนนะครับตรงมาร์คครับ
อุ้ยแล้ว airdrop เสิร์ฟพี่โอ้โหอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้แล้ว airdrop ลงด้วย ไหนเฮ้ยมีเท้า
เฮ้ยมีเท้ามีเท้ามีเท้า
สีจริงเหรอ
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอ้โห46
โอ้ยไม่น่าลงที่เดิมมาโหล
แล้วปืนแล้ว นี่ตอนนี้ DL ดีกว่า
อยากเล่นไลเทค แต่ไม่มี mod กล้ามแต่อยากเล่น อะไรวะเนี่ย
แบงค์อยู่ไหนอะแบงค์มันเลยนั่นไปแล้วอ่ะมันเลยระยะมองไม่เห็นไปแล้วอ่ะเลยระยะล็อกไปแล้วอ่ะ
ใช่พี่ ผมว่าข้างหลังมั้ง
แล้วมันอยู่ไหนอะถ้างั้นอะ
มันน่าเก็บมากเลยนะ
อืม
ข้างหลังนู้นเลยครับ
อาจจะเข่าข้างหลังอ่ะ
ไกลๆเลยอ่ะ
ไปไหมไปไหมเดี๋ยวขอไปเอาไอ airdrop อีกลูกก่อนได้ไหม
ไปเอา airdrop อีกลูกก่อนแล้วค่อยมาหาศพเขา
รู้สึกหิว airdrop ลูกเนี้ย
ขับไปได้เลยนี้สโนว์บอร์ด
นู่นนู่นพี่ซาฮออยู่นู่นนู่น
ซาฮออยู่ไหนนะ
อ๋อโอเคโอเค
ซาฮออยู่ข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังข้างหลัง
นั่นแหละ
ข้างหลัง
ข้างหลังเลย
โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
เขา
วันนี้เล่นเฟนเน็กดีกว่า
เอาคนรู้ครับ
คนรู้ขับดิ
คนรู้ครับ
มานี่
คนรู้ครับ
น่าจะมีสโนกันเพียบเลยตี้เนี้ยมาจากโนมิไม่ใช่เหรอ
ไม่มี เอ้ยไม่ใช่ที่นี้มาจากฮีทมั้ง
ไม่เขา
มาจากฮีทหรือเปล่า
มาจากนิวเคลียร์ไอ้
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อนี่
นี่ไง
เอาลืมกด
โอ้โหกล่องทองกล่องทอง
แองลง
มีสโนมีสโนมี
โอ้โห
โอ้โห
สโน
รู้เลยว่าเรายน
มีสโน
โอ้โห
แดงลงแดงลง
แองลง
แป๊บเดียวกล่องซีดเลย
กล่องซีดเลย ซีดแบบซีดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันต้องมีมอดเก้าแล้ว ไม่มี ขอดูมอดกล้ามหน่อยสิ
อาจจะได้ไปไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ขึ้น เราไปตรงฮีทกันต่อ
ขอ survey ก่อนได้ไหม มันไม่มีมอดกล้ามอ่ะจบละ
มีมดกามีกล้ามเขียว
ผมก็มีกล้ามเขียวพี่เขียวปีเลย
เนี่ย
มีรถกระจายทอง
เขาหากล้ามกันอยู่พี่
เอาผมทิ้งน้ำเลยนะ
อันเทพครับผมสวัสดีครับ
หายหมดลูกพี่เพิ่งหมดลูกเมื่อกี้เลย
นี่ไงสองตัว
นี่ไงเต็มตี้เลย
Be careful.
โอ้ดึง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 
Terminal.
เขาอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง
ตะแบง
ไอ้
อุ้ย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 เอ้า
ข้างหลังสองตัวข้างหลังสองตัว
เอ้า
อ้าวหมด
อะไรวะเนี่ย
อันจริงตัวเดียวกันนะมันล้มไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวนะ
เรียบร้อย
พอหันหลังมาปั๊บอ้าวเม็ดเดียว
แต่
เปรียบเลย
ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
เปรียบเลยข้างหลัง
ไม่รู้มองไม่ทันเริ่มใหม่
มันเกิดขึ้นไวมากเลยพี่แจ็ค
มองไม่ทันเลยอ่ะ
จะนับดีไปว่าเนี่ยไอ้ตายอย่างเงี้ย
อะไรวะ
เอามาเอามา
เฮ้ย
มันเกิดขึ้น
ผม ตรงนี้ของแต่ง
โอ้ ไอ ตะเกียผมไอเนี่ย
โดดลงไป
ลืมเลย
คือ
M21
โดดลง
คือตั้งป้อมเสร็จปุ๊บ
ไอตัวหลัง
โดดลงไปสวยจัด
แล้วแหลก
ไอตัวหลังอะยิงผม
ไอตัวนั้นแหละตะแบงก็วิทย์โดดลงไปใช่ไหมเขาจะตั้งป้อมวิทย์จะตั้งโล่อะต่างคนต่างตั้งไม่ได้
นึกก่อนนะ M21
ไม่เว้ยคือตะเกียบผมจะกดไอ้นี่เว้ย
เมื่อกี้ แค่น็อกหนึ่งอะ
คือ
แล้วหลังเขาเล่น KM มั้ง
หลังสอง
KM มันไม่มีเสียงเหรอพี่รีเจนอะ
ใช่ครับหลังสอง อื
บั๊กใช่ไหม
น่าจะชุลมุนครับ น่าจะชุลมุนครับ
ไม่มันไม่มีเสียงเลยเขาฟังอยู่
ใช่
เล็งหน้าเขาอยู่แล้วโอก็เลยรอฟังเลย <laughs>
เรียบร้อยผมหันกลับไปทีนึงพี่โอก็คุกเข่าไปแล้วอ่ะ
เอ
<laughs> แล้วพอต่อจากพี่โอก็ปุ๊บหมดตีพี่โอบอกอ้าว
ปึ๊บ
อ้าว
ลูกซองเขาแรงจัง
ไม่คือตะกี้ยัง
เจ็บมากเลยพี่
คือตะกี้อยู่ๆก็แหลก
เจ็บ
คือยิงอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วก็แหลก
อ๋อ
พอแหลก
ไม่มันมีคัตเตอร์ใช่ไหมโอ้มันเลยเสียงมันเลยเสียงปืนเลยหายครับ
ปุ๊บตัวเองตาย
เหรออ๋อเมื่อกี้มีคัตเตอร์ด้วยเหรอไม่ทันได้มอง
มีคัตเตอร์มีคัตเตอร์ด้วยครับ
เออ เออ
โหเขายิงคมบาดใจมากเลย
ต่อไปจอดบนหลังคาดีกว่า
บือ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 ไป
เราอยากจอดทิมไง
ผมพลาดเองฮะเขาก็ตั้งป้อมวิก็ตั้งโล่วิโดนบุ๋งเรียบร้อย
บือบือ
โอ้ยผมก็ตั้งป้อมนะเมื่อกี้
จ้ะ
ไม่รู้ใครตั้งใครตั้งของเขาอะของเขาก็ตั้งป้อมเหมือนกัน
ต่างคนต่างตั้ง
จังหวะซิทคอมจัดทับกันพอดี
โอ้แต่ตอนแรกผมไม่เห็นจริงไอ้ตัวตรงไอ้ที่ชิดโออะเขาเหมือนเขาปีนรั้วมา
ใช่ครับ
ตะเกียผมปีนรั้วมาปุ๊บผมยิงไอ้ตัวล่างเขา
คือเหมือนจอดฮอทับเขาอะแล้วเขาก็แบบไอ้เหี้ยจอดฮอทับกูปีนออกมายิงแม่งเลย ไม่เห็นอะ เห็นเพื่อนสองคน
ผมไม่เห็นข้างหลังเลยเพราะว่าไอ้คนขับไอ้คนนั่งมันไม่เห็นเป็นคนขับไง
อุ้ย
อ้าวโทษพี่เหรอ
แต่ ไม่
ใช่
ผมเห็นแต่ตัวไคโลไง
ใช่
ไม่แต่
เห็นแต่ตัวไคโลที่ยืนอยู่ข้างกรอบอ่ะ
ไม่รู้ โดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมยิงตัวล่างเขาปุ๊บผมกระตุกแล้วผมก็ตายเลยไปพี่
เนี่ยผมโอ้วิเลยบอกไงครับ
<laughs> ตะเกีย
อ่าไหนตาแบงค์แม่งคนซื่อ ไม่คิด
ไม่อะคุณแบงค์อย่างเงี้ย
เออ โดมิตี้หนึ่ง
มีเพื่อนปะเนี่ยไม่มี
มีตีหนึ่งครับ
มีไปโดมิตี้หนึ่ง อุ้ย เห็นนะเราเห็นของดีเมื่อกี้ ไปแล้ววิ่งขึ้นให้ไวเลย
หายไปแล้ว
โอ้โหทำ
ให้ไวเลยวิ่งขึ้นให้ไวเลย
ไม่
ปึ๊บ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 
ทำไมวิ่งไปงั้น
นี่ไงนี่ไงของดี
อะไรของดี
มาเมืองนี้มาหาแค่นี้แหละ
ขอดูบ้างดิอะไรตาแบงค์ของดีอะ
เออใช่ใช่ใช่
ดูหน่อยดิ ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยดิ
ของดี ของดีที่แรกได้
ขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยดิเหมือนกันปะขอดูหน่อยดิ
ไม่เหมือนพี่ไม่เหมือน
โอ้โหมีสีน้ำดำนะของแบงค์อะมาดูไปมาดูดิ
เออ พี่วิต้องใช้ท่าไม้ตายแบบน้องพี่เปล่า ใช้ท่าไม้ตาย
เรียบร้อย รีบหาให้ไวเลย รีบหาให้ไวหาเผื่อให้ไวเลย
นี่อีกการหนึ่งฮะ ใครถึงก่อน
ผมถึงก่อนอยู่แล้วพี่เพราะผมวิ่งตามตูดพี่มา
ชีวิตมีแล้ว
เออ SH นะถ้าพี่ยังไม่ได้
The revived flight will arrive in
อุ๊ยโอ้โห
เอ็นเจอกัน
มันต้องเจอในบ้านอีกอันนึงละว่า
อันนี้ก็บูดเหลือเกินไม่ใช่
กี้ไม่ทันได้ลั่นเลยอะ DL ครับ
เทฟี่วางบนกระโบ อะไรโทฟี่วางบนกระโปรงรถ มันล็อกคอได้ใช่ใช่
ใช่แต่เวลารถระเบิดเราจะเอ้ยเวลาโทฟี่ระเบิดเราจะตกใจสะดุ้งสะดุ้งนิดนิด
แต่ถ้าลด 20% น่ะแล้ววางโทฟี่ไว้เตรียมตัวเลย
เรียบร้อยหมดต
จับี มันนับจับเวลาถอยหลังเลย
Terminal is almost ready.
ปึ้ม
ไปไหนอะวิดันมาแอบดูโดมิแป๊บ
ไป ไป
อ๋อโอเคฮะ
ไปโดมินเหรอ พี่โอครับ
มาหากระเป๋าเนี่ยไม่เจอเลย
โดมิมีตีหนึ่ง
ผมอยากได้ AK ครับ
อะไร
ชุบ AK ผมหน่อย
โอเคแต่แบงค์
ได้
ก็มี ข้างบนชื่ออะไร
ที
โอ
นะ
้
่
ยจะให้แบงค์มาชุบให้ก็ดูแบงค์วิ่งไปนู่นแล้ววะ
ปิดชื่อมั้งครับ เอาเหรอ
ผมมาติดกับพี่แล้วเนี่ย
<laughs>
ตรงนี้ยัง AK อยู่เลยเดี๋ยวนะ
ตรงนี้กำลังรอ ชุบ AK อยู่
ว้าว แต่แบงค์ชิดแล้วชิดแล้ว
เขา
ขอบคุณครับ
แต่แบงค์
บ้านไหนอะพี่
ชื่ออาร์มเนี่ย
บ้านไหน
ชื่ออาร์มเนี่ยชื่ออาร์มชื่ออาร์มเนี่ยบ้านหน้าเนี่ยชื่ออาร์มเนี่ย
มาแล้ว
ทำไมรู้สึกกัน
ดึงได้ทีนึงนะ
เดี๋ยว
หลุยยังยิงบอลอยู่เลย
เดี๋ยวสายเข้าสายเข้า
กระตุกตอนยิงบอด
ได้เดียว ได้หนึ่งได้หนึ่ง
<coughs> วิ
แค่เขาแหวกมาตรงนี้หมดแล้ว
รอหลุย AI ด้วยสิ อ้าว
แต่แบงค์
ไม่นะ
เจ็บเจ็บเจ็บ ป้อมเจ็บ
สโนขึ้นมาไอ้สลิงขึ้นมาบ้านบน
หัว ใช่ใช่
เดี๋ยวกำลังอ้อม
ได้อีกหนึ่ง
ข้างบนอยู่นะอยู่แต่แบงค์อยู่ข้างบน
บ้านผม บ้านกับผมอีกตัว
มาแล้วจู้
แต่แบงค์อ้อมมาทางนี้ชุบได้นะเนี่ยแต่แบงค์
พระเอก
เดี๋ยวโอ
อ้อมมาทางนี้จะ
มาเจอได
ชุบให้โอชุบให้โอ
ชุบได้นะ
้
เห็นมุมแล้ว ให้แบงค์ยิง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ยังไม่ได้ซ้ำเขานะ พี่ผมบนนะพี่
เนี่ย
Airdrop has been delivered.
บนดาดฟ้า
ดาดฟ้ามีอะไรอ่ะ
ตั้งแม่งเลยแล้วกันนี่โดดลงมาสิ
มีคนล่วงอีกหนึ่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้ว ตูดใหญ่ด้วย
อือหือ
ขวางหลายปี
แสดงว่าเขาชุบมันได้
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยอะไรนะ
โอเค
อื
<laughs> ผมฟรีจัดเลยผมยืนยิงเลยผมฟรี
ม
โอ้โหไอ
จัดเลย
หมดไหม
คนฟรีก็ฟรีไอคนโดนยิงก็จะตาย
โอ้โหมาเล่น
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ออกมาเล่นคุณหลุยคนเดียวเลย
โอ้โห เกิน
เมื่อกี้ตอนโอ๊บมอไซค์ฝ่ามาแม่งเดินกันเต็มเลยไม่กล้าลงเลยไปอ้อม
<laughs> กูจะไป
แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเห็นกล้ามทองแวบๆนะ
เดี๋ยวนอนก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่โอเคกันชัย
ตะกี้เหมือนเห็นกล้ามทองแวบๆ
แล้วจะกดเปลี่ยนสีทำไมล่ะแบงค์
หรือว่าเราคิดไปเองกันนะ
ลืมพี่ มันลั่นน่ะ มันชอบสีตลอด
สีไม่สวยโยนทิ้งดีกว่า
<laughs>
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวแปะตรงนี้แป๊บนึง เงียบ แวบ พี่วิทย์บอกไม่ลงอะไม่ทัน หน้าจอเขานิ่งแชทอยู่เนี่ย
ฮีทหอขยะพี่
เอ้ยพี่
10 ล้อต้องรอ10
วิทย์
โมง มันพวกเพื่อนมาด้วย อุ้ยลูกซองโอเคมาจากไหนเนี่ย
จ้ะ
ไอ้ สีทอง
เอาให้ เอาให้แล้วเอาให้แล้วไม่ต้องร้อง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 แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้วไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องแต่แบงค์ไม่ต้องร้อง
อืม
คือไว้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 แต่แบงค์คือไว้
อืม
ไม่เห็นเลยกล่องอยู่ไหนวะเนี่ย สีทองของหนู
เฮ้ยสีทองสีทอง
Revived flight will arrive in 1 minute.
สีทองของดีแล้วเอามาทำไมเนี่ยเราไม่ได้เล่นอยู่แล้วนี่หว่า
ไม่รู้
เออช่างมันเถอะ
เออไม่ได้หรอกมอสซองอะ
<laughs> เดี๋ยวเขา up skill กันหมดแล้วผมยังไม่ได้ up เลย
Ready for upgrade.
แหมตรงพี่โอ๊ตอย่างเจ็บใจเลยเมื่อกี้
พอเราสร้างแปลกๆนะพี่
อืม
อุ้ยตรงเมืองเรืออะไรวะน่าฮอกี่ลำน่ะ
ฮึ
เออ
สามลำ ไม่รู้ไม่รู้เอา airdrop ก่อน
ดันเข้ามาแล้วซากุระสองตี้
พระเอกมาเจอได้ นี่แน่ วิเสียดาย AK อ่ะเสียดายจังเลย
แวบ
<laughs>
ว่าเดี๋ยวพี่ ดีกว่า
ไม่พี่ไม่ได้เอา AK มาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวผมเอา ASM10 ก็ได้
โอเค
ยิงได้เหมือนกัน
ตรงนี้
ที่คืออะไรนะ
ไอ้นี่มันไม่ใช่ฮอดรอปนี่ครับใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเนี่ยเตรียมเดี๋ยวเล่นบนราคาก็ได้ฮะ อ๋อเนี่ยเล่นบนราคาเลย
เอ้า
นี่ไง
บอกให้เล่นบนราคาเลย
<laughs> ยังไม่ทันได้รู้ตัวเลย
ล็อกหนึ่ง
เอากดสโมกไม่ติดวะ
ชิบหายแล้วกู
Airdrop has been delivered.
สู้ๆครับ
พวกสองบ้าบองสองบอไม่เล่นเลย60
หลุยไปชุบวิชุบนะวิชุบนะวิชุบนะครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมปั๊มให้
ชุบเลยฮะ
คำซ้ายแต่แบงค์มาซ้ายแบงค์มาซ้าย
ได้ได้ได้
คำชายมันวิ่งมาขวาทำไงอะ
แต่แบงค์มึงค้ำแต่แบงค์มึงค้ำมึงไปอยู่ดูตรงฮอเขาเขาจะล้มอยู่นี่ฮัลโหล
<laughs>
แต่แบงค์
ไอ้คุณ
แต่แบงค์
แบงค์
โอ้โหโอ
ได้ยินเสีย้งเพิ่งได้ยินเสียงเอ้ยพี่โอ๊คข้างบนหัว มีอีกพี่มีอีกมีอีก
หิวอะหิว เออหิวหิว
อยู่ไหนอ่ะอุ้ย
ไม่ใช่แต่แบงค์เฮ้ยเดี๋ยวผมค้ำให้โดดลงไปชุบเงยหน้าขึ้นมาแต่แบงค์โอ้โห
เห็นไอ้ตัวนี้มาพอดีไงผมจะเดินตามมันมาได้ยินเสียงซ้ายพอดี ก็เลยวกเข้าไป
ไอ้มี ปืนอะไรวะน่ะ141เหรอ
ตรงซากุระป่ะพี่
ปืนแดง เนี่ยตรง airdrop เนี่ย บนราคาจ้า
ผมเห็นซ้ายตัว เห็นซ้ายตัวนึงนะ
จ้า
<laughs> มีนิ่งอยู่ตัวหนึ่งแม่พุ่งเป็นตัวนิ่งเลยเอาไปกลางโลดไป <laughs> เขาก็ไม่ได้อยู่แล้ว
จะไปพุ่งไปอย่างนั้นนะ
ตัวหลังหินเจ็บมาก
ตัวปี
แตกแล้วหลังต้นไม้อะ
น็อก
อืม อุ้ย
โอเคสวย
อุ้ยบ้านเราใครมันบิดรถวะ
เดี๋ยวหูฟังผมแม่งมีปัญหาจริงๆเลย
อ๋อ ว้าว
ตัวแต่แบงค์
ว้าวว้าว
เอ้ยคุณแบงค์ทำอะไรอ่ะ
หมด
ไปครับ
โอ้ไม่ทันเลยเว้ย
นอนหมอบจ้
เฮ้ยเฮ้ยกล่อง
ยิง
า
สีทองอ่ะไม่รู้กล่องสีทองเก็บก่อน
ไปสองตัว
โอ้ย
ไม่ใช่ วิจะขาใจอยู่เลยโอ้ต้องมองเห็นมุมวิทย์เฮ้ยเดี๋ยววิชุบนะเฮ้ยเดี๋ยวครบให้พี่เดี๋ยวครบให้ครบให้แม่งชุบก้มชุบใส่เงยหน้าขึ้นมาโอ้โหแต่แบงค์แม่งอยู่ไกลกว่าโอ้อีกอะ
<laughs>
ไม่
บอกแล้วผมว่าเหนือความคาดหมาย
รถกับสโนว์บอร์ด
วี
และนี่คือ
เฮ้ยทำไมเขาสโนมาอย่างนั้นน่ะ
สโนมาสีมีป้อมอยู่
สองเม็ด
และนี่คือฟาวัน
หนีเลยเจอตั้งป้อมทีหนีเลย
Flight will arrive in 1 minute.
แล้วเขาลงทำไม
พี่ต้องเห็นที่โอนยิง
เห็นวิก็
โดนหมดเลยแกไม่ตาย
แล้วเขาสโน แล้วเขาอ๋อไม่ตาย เฮ้ยเนี่ยนายอย่ามาอะไรนี้นะ
อ๋อเติมเกาะเสร็จแล้วเหรอ
เอาเอา
บัก
โอ้โหจบแล้ว
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ปืนบูดแล้ว
ลูกกระสุนโคตรทะลุเลย
บัก ทำไมเขาสโนมาหาปืนโอ้
ไอ้ไม่โดนแล้วเซ็งไม่เท่าไหร่ไอ้โดนหมดเลยไม่ตายเนี่ยอะ
เมื่อกี้ทำไมเขาสโนมาย้อนมาหา
ก็ผมก็ไม่เข้าใจครับผมยิงเขาเจ็บใช่ไหมแต่เขาสะโดมาหา
เขาอาจเขา
อ้าวเหลี่ยมบั๊กพี่
นี่ไง
โดนแปะหัว เอาไม่ได้เลย
Warning, EMP drone has been deployed.
โอ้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 หลบแป๊บ
เงียบ เออเลือดทะลักวิ่งป่อดันด้วยนะดันกลับมาด้วยนะ
ใช่
จะเอาจะเอาจะเอาหนูจะ
เอาใส่นี่
แต่
เอา
ขำมาตัวโยกหัวโยกดึกดักดึกดักดักก็ยังสโนใส่โอ้ยอยู่หน้าวิทย์อะ
Airdrop has been delivered.
ยิงอะไรอ่ะ
คงได้แต่บอทอะ เจ็บ
<laughs> ได้แต่
พี่ ไอ้ตี้เนี่ยไอ้ตี้ที่ยิงไฮโลเยอะๆเนี่ยอยู่ไหนกันน่ะ
ไอ ไอตรงนั้นมีคนสเกลอยู่นะตรงเขาอ่ะ
นี่ไงนี่ไงรถสองอ่ะ
โอเค
โอ้ย damage ทะลุหมดเลยเว้ย
รถคันเก่าเลยอะ สวยโอ้สวยใกล้แล้วโอ้ใกล้จะระเบิดแล้ว
มันเห็นชัดเลยว่าบั๊กอะพี่เพราะว่าไอ้ ปืนโอ้มันปืนแดงอะมันยิงแล้วมันขึ้นอะว่ามันโดนตรงไหนอะ
ใช่ขึ้นตัวแต่ว่าไม่มี damage ขึ้นเลย
เออแต่ไม่มี damage
ไฟขึ้นเลย โอ้สนใจระยะทองไหมเอาไปใส่ปืน <laughs> ปืนไฟ
ได้อยู่ได้มีแล้ว
จะได้แรง มีแล้วมีแล้วด้วยนะ
เพิ่งใช่เพิ่งถอดจาก shotgun มาใส่
อ๋อ
ตรงนี้โหลดหาย
นะ
เขาน่าจะอยู่แถบนี้กัน
ตลก ตลกอีกการก็คือไอ้ shotgun เนี่ยมีระยะทองมีมอสซอง ยิงอัดตูดเลย60
มีแจ็คด้วย มีสเกลด้วยอยู่หน้าเราเนี่ย
อ่ะนะบ้านแรกบ้าน นั่นแหละตรงนั้นแหละ
อืมตรงนั้นแหละ
ใช่
สู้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 
คือทำไมไม่มีเสียง
มันตายแล้วเหรอ
ได้แล้วนะ
ผ้าเขียวอะพี่ตรงนั้นน่ะเขาน่าจะอยู่ตรงนั้นกัน
Airdrop.
อ๋อไหลมานี่แล้ว
ซากุระมี
ไหลมาสกีเอ้ย
ซากุระหรือเปล่า
ซากุระแล้ว
สกีใช่ครับ
ตาดีไหมทีมนี้เสร็จแล้วก็อีกทีม ตาแรกทีมนี้ยังตลกอย่างเดียวเลย
มันเกิดขึ้นไวมากเลยครับพี่แจ็ค
Airdrop has been
ไม่ได้ airdrop
เนี่ยพี่วิทย์วิ่งอยู่ว่ะเห็นไหม
เฮ้ย
หลังเข้า
ไอ้
เราเห็นแล้ว
สโนว์บอร์ด bug อะอะไรวะก
ตึกส้มครับ
Will arrive in 1 minute.
ดเบรกแล้วแม่งเบรกค้างเลยอะเบรกค้างตอนลอยด้วยนะแล้วก็
บ้านเล็ก
ที่ทำไมกระโดดเร็วจัง
โดนเขาชน
โอ้โหแล้วมาโดนอย่างนี้อีกแล้วเนี่ยนะ
เอ้า
โลภโลภโลภ
2 เมตร
โอ้ปืนอีฝ่านี่แม่งเป็นปืนแบบ เอาจริงไม่เล่นแล้ว โดนแม็กเทนลูดเนี่ยจบแล้ว
Down to the last 5 teams.
Thank you
ชีวิตผมจุ๊บแทบอยู่นะ
ชุบสิชุบสิ
สองตัวเดินติดแต่แบงค์
Successfully. Your teammates will return to the battle when the next
ปั๊มกรอบแป๊บนึง
นั่นแหละ
revive flight arrives.
ไอพี่ไออยู่บนหลังคา
เบาจัดเลยเนาะเมื่อกี้ผมรูดแบบเต็มๆเลย
อยู่ข้างล่างสุด
หลังคาตะแบงค์หลังคาละหลังคาซ้ายมือหัวแก
อุ้ย
เปิด
อย่าพอไว้มาแล้วโอเคเอ้ยผักสวยไหม
เฮ้ยโอ้ยโดนตรงรั้วยิง
8 วิ8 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 วิ
เกาะปั๊มเกาะปั๊มเกาะเจ็บมาก
เอ
ชิด
โอ้
อ
แจ็ค
เคพี่ข้างหลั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 ง
เฮ้ยเอา
อีก
ไม่เห็นยิงตัวนู้นอยู่
ดูที่
รู้สึกแปลกๆนะ
1,500 นี่
เอาแล้วตะแบงค์ไปตอนไหนแล้ววะ
เปลี่ยนจ้า
แล้วตะแบงค์ไปตอนไหนอะตะแบงค์
ไอ เขาวิ่งเสียบเข้ามาในบ้านนะ
ไม่ล้ออะ
เขาเสียบมาเลยพี่
แต่แบงค์ไม่รอเมมอยู่แบบแบงค์เมมอยู่
ตะแบงค์ไม่ล้ออะ
เมมอยู่เมมอยู่
ร้องไม่ทัน
วิจริงวิ